โอเคครับก็กราบสวีดัสสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับวูคอง Channel เช่นเคยครับ อยู่ในเกม FC Mobile ครับ วันนี้เราก็จะมาเปิดแพ็คเช่นเคยนะครับ แพ็คที่ผมจะเปิดนะมันก็จะเป็นแพ็คกิจใหม่ทุกคนน่าสนใจนะ เนี่ยครับผมก็มีเพชรอยู่ 4,000 นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดไอ้เพชร 3,000 ก่อนนะ 95 ถึง 101 นะทุกคน ไปครับไปดูนะครับว่าผมจะได้ตัวดีไม่ดีอันแรกครับก็เปิดทิ้งไปก่อนนะครับ เปิดทิ้งไปก่อน อันที่2ครับ3แสงทะแยงมุมเหมือนเดิมนะครับ1ครับ2ครับ แสงโคตรนานออกตัวดีไหมครับเนี่ย3ครับไปครับ อิตาลีครับ CB ครับตำนานครับตำนานแตกครับทุกคน ฟามิโอ คาวาโล คันวาโลหรือเปล่าผมอ่านถูกไหมทุกคนอ่านไม่ถูกก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมไม่ค่อยเก่งนะตรงนี้ตำนานแตกอยู่แล้วครับทุกคน ยังเอาครับยังเอาเรื่องครับกีดใหม่โคตรแจกครับ477 ล้าน โอ้โห OVR 101ครับ โอ้การตั้งรับ109ทุกคนการประกบตัว109ความแข็งแกร่ง107นะครับ การกระโดดนะทุกคน108ครับ โอ้ร่างกายแข็งแรงทุกคนมีความเป็นผู้นำด้วยนะครับนี่แหละครับกองหลังที่ผมตามหา477 ล้านมันขายไม่ได้นะครับ แล้วผมก็จะเปิดอีกแพ็คหนึ่งนะครับเนี่ยครับมันใช้แต้ม500แต้มเขียวนะทุกคนเนี่ยครับ96 101ครับ ไม่รู้ว่าออกตัวดีไหมช่องหมูอีทเขาได้อะไรครับฟานเพอร์ซี่นะครับทุกคนเขาได้ตัวดีนะช่องหมูอีท ไปฝากไปดูนะครับหมูอีททีวีไปครับไปดูครับว่าผมจะได้ตัวดีไหมอันแรกก็เปิดทิ้งครับอันที่2ครับ3แสงทะแยงมุมเหมือนเดิมครับ1ครับ2ครับ3ครับไปครับ ทีมชาติอะไรผมไม่รู้นะทุกคน ประตูครับ98ทุกคนเอาเรื่องอยู่นะ98ครับ แต่ ช่องมูวิทเขาได้ฟานเพอร์ซี่ไงผมก็อยากได้ฟานเพอร์ซี่แต่ไม่ได้ได้ประตูก็ดีครับประตูที่ผมใช้ก็ว่าจะเปลี่ยนเหมือนกัน ผมเอาไปใช้เลยแล้วกัน80 ล้านนะทุกคน ประตูน่าจะมีคุณสมบัติเหมือนกันนะทุกคน3อันนี่การพุ่งตัว100คุมตำแหน่ง102รับบอล101ก็โอเคนะทุกคนตัวนี้ ถ้าใครไม่มีประตูนะถ้าเปิดได้ก็ สามารถเอาไปใช้ได้นะครับตัวนี้ เนี่ยครับประตูนะก็น่าจะมี3คนนี่นะครับ3ไม่ใช่มี3มีคุณสมบัติมี3กันเหมือน3อันเหมือนกันนะครับ80ล้านนะครับตัวนี้80ล้านขายไม่ได้เช่นเคยครับ คลิปนี้ก็น่าจะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเพชรก็หมดพอยต์เขียวก็หมด ไว้รอดูคลิปหน้าครับผมว่าผมจะมาเปิดแพ็คอะไร คลิปหน้าถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากให้ผมเปิดแพ็คไหนอยากให้ทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ คลิปนี้ถ้าเพื่อนๆไหนชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ